มีปะ
ลูกปุ๊บแล้วมาเลยค่ะทุกคนตาเลยเป็นแบบนี้
แม่ไม่ให้อยู่ห้องเดิม
อ่ะมันเป็นที่ปรับอุณหภูมิ
แต่ห้องนี้ดีนะ
ปักเยอะดี
จอด
แต่ยัง
รีบมีคนถามหา
สวัสดีจ้า
แยกไม่ออกเลย
แก้มมาแล้วอ่ะ
ไปจอดตรงนี้ปะ
ทุกคนขอบคุณนะที่มาดูกันอ่ะ
เออดีหรือว่าจอดทางนี้วะ
ฮะ
แล้วจอดตรงนี้ปะ
ใช่ค่ะ ใจ มันหวั่นไหว
ว้ายเสียชื่อเนอะช่างประจำโตมันต้องร้องเพราะเนอะแม่
ก็พอด้วยล่ะ
สวัสดีเจ้าสมาร์เตอร์ สมาร์เตอร์เจ้า ไหนอ่ะไหนอ่ะ สวัสดีจ้าน้องแจนสมาร์เตอร์เจ้า แจนมากับแม่เร็ว
เออ
ๆไปก่อนนะจ๊ะวันนี้
เอา
อยู่คนละ
ไปไวเลย
เออ
ไปไวเลย แค่ต่อ มาวันนี้ชีไม่ได้แต่งนี่ไง วันนี้พี่วิกแต่งให้นี่ พี่วิกก็จะเป็น feel สุขุมเรียบร้อยพูดน้อย
นี่เป็นคนพูด
อยู่
นี่เป็นคนพูดน้อยๆค่ะแต่น่ารักมาก แต่ที่สำคัญโสดนะฮะ
นี่
โอ้ย
โสดแล้วโปรโมทละหนึ่ง โอ้ยชุดนอนน่ารักอันนี้หนูเปลี่ยนชุดนอนแล้วนะอย่าแซวชุดนอนหนูนะ
จะมียัง
อันนั้นทำทรงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
คนนี้จะได้ทำทรงที่ดีกว่า
โอ้
เลย
วันนี้ม้วนกล้วยทุกคน วันนี้เขาบอกว่าเมื่อวานอ่ะเมื่อวานลองห้านัดกันรวบหรอ ไม่ได้นัดกันรวบค่ะ
ไม่หรอกคือ
เจ้าน้อยใจถึงความรัก อัปสรา
จะพูดว่าอะไรลืม
เอาหวีไปไหนไว้
มันคงนิรันดร์ ดุจรักอมตะดารายลักษมี
เจ้าถูกลิขิตไว้แบบนี้
เอา
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นแม่ ห้องน้ำอยู่ฝั่งทางนู้นเลย
ไม่รู้
ใครไปแต่งวะ
บ้า เขาให้ช่างกล้องเหรอ
ไม่
ใคร
วันที่7
วันที่7ใครไปไหน
ถ่าย shooting for YouTube
ไม่รู้อ่ะ
พี่บอย
สวัสดีจ้านิวยอร์ก
สวัสดีพี่
อ๋อเหรอ
มาจากนิวยอร์ก
ยังไม่เป็นไรก็ได้งั้นอะ
หน้าผมขยุ่มเลยพี่บอม
เลยเหรอ
คุณต้องหวีห่างไว้เนี่ยมันคิดถึงเรื่องสองอัน
ไม่เอาเหรอ
อยากกินไข่กุ้งนะมากกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูในรอสับนี้ก็ได้
หนูไม่ต้องพูดมากนะคะ ฉันดูเป็นตกนี่นะคะ
แลตาม
นอนแล้วนี่ ตื่นแล้วเนี่ย
คน ไม่รู้ เป็นมุก เขียนของเล่น
ชิงช้าสวรรค์แต่เช้า
โอ้โซละ แล้วตาแต่ละคน
แต่ละคนอะ morning
morning
ตายอยู่ไม่ต้องสืบเลยถ้าตื่นเช้าอ่ะ
แล้วตาหนูแบบ
นี่ไงคนที่ลง
โอ้ my god
วันนี้
มาแค่นี้เนอะ
นี่จริงเหรอ
นี่หรอคน
แต่คนเดียว
ใช่วันนี้เหมือนลงกันไม่เยอะนะน่าจะ4 คนแล้ว
รู้สึกว่าจ้างฉันมาแล้วมันไม่ค่อยคุ้มค่าหรอ ก็ไม่ทำคนเดียวอะตัว ต้องอะไรกับพี่
เอามาชิงช้าสวรรค์ละหนึ่ง
อยู่เอาอะไร
แต่วันนี้ออกไวอ่ะ
หน้าหายแล้วค่ะกินยาตั้งแต่เมื่อคืน
ตาบวม อันนี้ปวดท้อง ปวดละแต่ยังไม่อื้อ
เมื่อกี้ผ่านห้องอาหารตอนเช้าอ่ะ เรามีสิทธิ์กินไหมแม่แบบเราเป็นพี่ผู้ผ่านตาเรามีสิทธิ์กินมื้อเช้า
กินได้กินได้
ก็กินได้นี่ลูก
จริงเหรอ
เอ้าอีบ้า
พี่คิดว่าตื่นทันปะ นี่พี่คิดว่านี่ตื่นแล้ว
แล้วกับข้าวที่นี่ดีนะคะ
เฮ้ยเขาเปิดแอร์แล้วใช่ไหม
ยัง
แล้วพี่ลินคือไม่คืนแล้วค่ะตั้งกล้องอะ ไม่คืนแล้ว เอาเลย
ไว้โป๊เลยเหรอ
เอาไปเลย
พี่ลืมอ่ะ
น้องแบมครับน้องแบม
คือจุกเลยป่ะ
เอาไปเลย
จุ๊บเก่งมาก
เช้าเกินไม่มีใครดู
ให้เธอใช้
ชุดสีแดงด้วย
แล้วรอบพี่ตู้ปอเสียดายให้อีเนยร้องเพลงอะไรกับบอกหูน่ะ ชิงช้าสวรรค์น่ะ
ปีที่แล้วเหรอ
ปีนี้ ตุ๊บแล้วตุ๊บแล้ว
ที่หอลมสักอะนะลม
แพ้ปักธงชัย
ว้ายตาย ตายห่า
เสียดายนักร้องเนาะ
เสียดายเนาะคือซีให้ร้องเพลงเหมือนสมัยใหม่อะ แล้วซึ่งอีเนยมันเสียง
มัน
แต่จอทำไปเลยเนอะไอริสนะ
ที่เหมือนเดิมแต่ว่าไปไกลกว่าเดิม คือไปเปิด
ข้างหลังยังร่วมไหน
แบบก็ประกวดนางสาวสมิลาปีนึงใช่ปะ
ใช่
ปีที่วีนกันอะ
ใช่
ไปไหนก็ได้ค่ะแม่
หนูคือคนที่อยู่ตรงกลางนั่นไง
ตำนานยืนtop 5แต่ได้อาหารตังเท่าคนอื่น
อยากได้อ่ะ
อีมินล่วงรอบแรกค่ะปีนั้นอะ
ได้เลย
ไม่ไปด้วยเหรอ
ไปค่ะ
พี่แฟนอะไรนะ
ใบบินหายรอบแรกเลย
มันตัวเล็กสมิลาชอบคนตัวสูง
ไปไหนนะ
สมิลาคือชอบคนตัวสูงตัวขาวแบบที่ไม่มีอยู่จริง
ขาวแบบกระดาษ
มีสุด
ตอนนี้เหมือนจะปวด
แล้วเขาถามว่า
แม่ลงหนูมาได้เนอะ
ไหนว่า
สมิลานะ
ไม่ส่งทำไมแบบมีมาคนหายเลย รอบแรกเลยอีมิน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนครับ Good morning กินข้าวกันยังตื่นมาทำงานกันได้แล้วตื่น
เออเออเออ
ไอ้หูบ่นอ
ค่ะ
จ้า
เติมตรงไหนเป็นพิเศษไหมไม่เนาะ
ไม่น่าที่ลุกเพราะว่าตื่นได้ยินนาฬิกาปลุกพี่หรือว่าปลุกเอง จริงเหรอปลุกกี่โมง
หนูตื่นยัง หนูใช้กายหยาบเดินลงมาแต่งหน้า
แล้วก็ปลุกป้าปลุกเราก่อน
สิยกให้น้อง อยู่หัวใจของอายดวงนี้ กระจากว่าบุญที่มี สิหนุนส่งน้องได้ สำใด
ไอ้ครับ
ที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้น
พี่วิกเป็นคนแต่งใหม่ไหม
ก็เร็วอยู่ถ้าไม่ลำใหญ่อะ เป็นไร
เมื่อวานอ่ะเป็นสถิติที่แต่งหน้านานที่สุดในประเทศไทย
ก็อีลีนมันลำใหญ่
เชื่อปะ
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย
เมาเนอร์ โอเนอร์
ก็อีลีนมันลำใหญ่ย่า
เจ๊อะไรแหละ เจ๊อะไรเลยลูก
ก็อีลีน
วันนี้เดี๋ยวแม่จะ entertain เอง ไม่งั้นแม่จะหลับ
ชีวิตน่าเงียบมากวันนี้
ไม่น่าหลับแล้ว
ชีวิตน่าเงียบเวอร์
พ่อแม่จะได้ขอน้องแจนไงลูกเผื่อมีช็อกโกแลตสักแก้วสองแก้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ตื่นแล้วจ้าแม่ตื่นยังน้องตื่นมาข้างหน้าแล้วน้องคนสวยเขาแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงเช้า
ให้ได้เป็นผู้สมดังมโนมา ได้หักกันแล้วก็บ่อยากเจอจาก
อยากกินกับชาเย็นข้างล่างชั้นล่าง ก็แม่มันมีคาเฟ่ข้างล่างแม่รอสั่ง
พี่มาแต่ตี 5
โอ้ตี 5
พอพี่ถือขึ้นมาอีบิ๊กถามว่ามึงซื้ออยู่ไหนอ่ะมึงก็เพิ่งออกจากรอตันเหมือนกันค่ะอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ไง
เราสั่นเท่านั้นนะเนาะเวลานั้น
เยบีเขาก็ไปรอสายกับแฟนเขามา
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
เดินจับมือถือแขนกันออก
โอ้โห
ถ้าเกิดเหมือนเมินเนอะ เกย์เท่า
จ๋าหัวยาวรักจริง
ลีนไปตะโกนที่บอกว่ามาเปิดแอร์ให้หน่อย
ก็ชียังไม่ได้
ต้องบอกพนักงานเนาะ
แต่งเบอร์ 00
แล้วก็พูดเต็มแล้ว
จริงเหรอคะ
อ้าวโห
คือแต่งเบอร์อะไรก็ได้หยกอ่ะ
เลยตี
ที่ไม่เหลืองเหมือนเมื่อวานอ่ะ
เวลาให้ชิม
เลยเรา
แม่ หนาวสุดตอนนี้
เออ
แล้วทำไมมึงไม่รอพิมพ์ทีเดียว
อยู่ดี
ที่
ปวดท้องแล้วค่ะตอนนี้
ไม่ใส่
หรือว่าคนผลิตเป็นทีม
ใส่ไม่ได้เลยใส่ไปสักพัก
ได้แต่งหน้าแบมแล้วหลังจากเย็บบัน จะให้มาแต่งสองรอบไม่ได้แต่งสักรอบ
เออ
ตั้งแต่ตอนที่อันนี้
จริงเหรอ ทำผมเป็นหนึ่งแมท
ทำผมเป็นหนึ่งแมท
วันนี้ถักเด็กเด็ดล็อกนะ
โอ้
เปียนูนมันเปียนูน
เข้าช่องไหนคะ
ช่วงนี้ทำงานหนักขึ้นมาเป็นเรื่องนานมาก
ตลอด
เพลงง่วงมาก รอมันเปลี่ยนก่อนแม่รอเปลี่ยนเพลงก่อน เพลงจะหลับมาโอเคแม่รอเปลี่ยนเพลงได้ไหม
เมื่อวานนี้คือ energy boost มาก
เออเปลี่ยนเพลงก่อนเร็ว
เดี๋ยวลุกขึ้นเต้น
นี่ขอบอกเพลงภาษาอังกฤษนะไม่ค่อยชอบลูกทุ่งอะไรจ้ะ
ต้องเดี่ยวด้วยนะ
ไปโซนนะ
ก็ทุกคนเต็มละ
ก็หน่อยสิเดี๋ยวมาเปิดแอร์จริงจัง
เขาจะเปิดด้อมสองปะ
เปิดเลยไหม
ใครเปิดอ่ะ
นั่นแหละ
หรือว่าด้อมเดียวนี่แหละ เป็น introvert
ทุกคนเปิดด้อมคู่ที่สองไหมหรือว่าเปิดด้อมเดียว ก็เป็น introvert ทำไม
และคนที่นี่อยู่ด้อมนะ มีแค่มีหน้าหยก น้องพัน
ว้า
นอกนั้นบอกมีเนื้อหามาเติม
น้องพันด้วยเหรอ
น้องพัน
แล้วพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมไม่เข้าอ่ะยังไม่เข้าอ่ะ งงมาก
เปิดแล้วด้วย มีคนเปิดแล้วพี่มาแบบ
จริงเหรอ
ผ่านไป15 นาที3ขอบคุณนะจ๊ะ
เหมือนจะปอกกันเลยอะปอกกันแลบเลยอะ
แอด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 
อุ้ยพี่เอลจูนขอบคุณค่ะ พี่เอลจูนคิดถึงจังเลย ขอบคุณนะคะ โอ้ไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
ฝากเข้าด้อมเดี่ยวด้วยนะคะทุกคน ด้อมนี้น่าสุดใจ ได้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  บูท เมื่อคืนเกือบผลิตไปกลับมาได้อยู่ เกือบผิดของจริง สิพาไปนั่ง
เดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดัง ไปนั่งเฝ้าอยู่
น่าจะ
เพลงลาตินเดือดยังจ้า
ไอ้
เพลงลาติน
ไอ้นวลเนี่ยก็
ขอบคุณค่ะ
ไอบาซิ
วีระบี
พี่เขาแอบพี่ด้วยไหม
โอ้ย
โอเค
ก่อนที่
ผมบางเหมือนเดิมต่อไป
แรกของหน้า
เธอฉัน sorry จริง
เป็นก่อนเขาก่อน
วันนี้น้องว่าจะฟาร่าน้องไม่ฟาร่าเลย
จะ famous เกิน เข้าก่อนเร็ว มีหน้าสุดตา
พร้อมตื่นพร้อมอะไรกันยังเออ
ไปแล้วหรอคะทำงานเช้า
ก็ตื่นไปแล้ว
ตื่นแล้วแล้วก็เช้าเนาะ แล้วก็เช้าแล้วก็ทำงานอยู่
ๆพร้อมกัน
เดียงดังเดียงเดอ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 เดียงดัง
เดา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 
เดียงเดอเดียงเดอเดียงดัง ขยับได้แต่ปากกับตาขยับไม่ได้ตอนนี้
กินข้าวหรือยังกินข้าวเช้ายังกินข้าวเช้ายังตอบด้วย
ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบเขาจะบอกเลย
อย่าเพิ่งด่ากันนะ
พิมพ์หน่อยไม่งั้นคนตกนะ
ห้ามพักนะคะ ใช่ค่ะตอนนี้รีบเก็บสับนะคะทุกคน
ใครเข้าไม่ได้ทุกคนเปิดอันนี้นะ
กินข้าวหรือยัง
กดไม่ได้เลย
ข้าวเช้าหรือยัง
เราต้องซื้อแบบนี้ปักกดไฟ
Morning ค่ะ Good morning
ว้า
อ๋อสงครามอ่ะ
กรี๊ดส่งข่าวขอเสียงหน่อย
วันนี้ได้สร้างหน้าเวทีพร้อมกันไหมคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เดี๋ยวเราเล่นเพลงเร็วเนาะวันนี้เนาะเพลงช้าเราไม่ต้องเพลงแต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนอยาก
ผมแห้งอะไม่ผมแห้งอะแบบผิวแห้ง
อ่ะขาล้ออยู่ไหนส่งเสียงมาแล้ว
วันนี้คงกินอะไรมากไม่ได้แน่ๆเลยอะ
จะฉีด
ลุกค่ะทุกคนลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นมาเต้นค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อพี่บอย
ข้าวไม่กินรส
บอยไลฟ์สดเหรอ
มื้อเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญกินได้
ขนมกินบนเตียงเลย
แล้วแบบ
เล็กๆอ่ะ
บอกเครียดหรอ
หัวใจน้องนี้ก็มีแฮ
ไม่เครียดค่ะพี่บอย
หัวไอมีเขานางกาสิบอกขอแค่
ไม่สบายนิดหน่อยยังไม่หายเลย
ว่าอาจสิไปยังแต่ว่าน้องขอสแตนบาย ซ้อมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
เป็นโรคเผาปะ
เฮ้อ
เป็นโรคเผาปะ
นั้นเลิกกันกับเขา
แต่ก็ไม่ได้เป็นโรคแบบไขมันนะคะ
สิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกด
เบาหวานก็ยังดีอยู่
หมายถึงว่ายังกินยาดีอยู่
ไม่ยังไม่รับยา
โอ้ยอยากกินสลัดว่ะ หิวสลัดตอนเช้าอ่ะ
อุ้ย อยากกินสลัดขึ้นมาเลย อยากกินสลัดขึ้นมาเลย
อยากจะ
เออ
ก็อยากกินหมูกระทะว่ะ
เออ
ตอนนี้ที่ไหนเปิดอ่ะ
สรุปเมื่อวานได้ไปกินปะ
มาได้กินมันมีคนเทนะ
เออ
ใครวะ
อ๋อแล้วก็จะเสร็จอะ
ก็ยายปานเทหนึ่งแมตช์ฉันก็เลยเทอีกเลย
อะไร
คนไม่รักดี
ขอโทษได้ก่อ สมาเตอร์เจ้า
สี่เป็นไปได้บ่
ก็ชีจะบอกว่ามาเปิดอีหลีบอก ที่ตั้งไหน
นี่ไงทำมานี่ ถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา
สวย
สิเป็นไปได้บ่
เธอกอดมัน
เธอกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
สุมาเตอร์เจ้า แปลว่าอะไรอ่ะ สุมาเตอร์เจ้าแปลว่า
ขอโทษ
ขอโทษเหรอ
สมาร์เจ้าขอโทษด้วยนะจ๊ะหรือเปล่า
โอ้ ย
ใช่
อ่ะแล้วบอกว่าเป็นคนเหนือแล้วสุมาเตอร์เจ้าบอกฮู้จาก
สู้นะ ดีขึ้นยังคะลูกยังเลยค่ะเปลี่ยนแถบเลยเอ็นดู
งงไปหมด
ระวังกระเทยโกหกไปเรื่อยนะ
ใช่เจ้า
โอ้
จริง
หายไวๆนะ
โซแบม
งงอ่ะ
น้องแตนเก่งมากคนนี้ตื่นเช้าใช่จ้าขอบคุณจ้า
มันเป็นอีสานเหนือ
I love TikTok I love TikTok
I love เก่ง
ยังเปลี่ยนชื่อใหม่ไม่ได้
I love เก่ง
ยังเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่า
I love TikTok เก่ง
แจ้งเตือนว่า
เมื่อกี้เมื่อนี้เมื่อนี้
คุณโดนปิดกั้นอ่ะ
I love makeup I love makeup
เออ
คุณโดนปิดกั้น
อะไรนะ
I love makeup I love makeup
I love โลเคอร์ I love โลเคอร์ I love โลเคอร์
หัวใจสีนี้สีนี้เด้อ
ลงลงลงสวัสดีจ้า
ขอจอขอใจเราลูกก่อน หัวใจสีนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไง
เฮ้ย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 
สดหมดนะคะ ได้นอน
เริ่มละ
เริ่มหลับ
แม่
ถ้าเรื่องเมื่อคืนก็น่าจะต้องเป็นเรื่องที่แบบว่า
เราว่า
ออกสื่อไม่ได้หรอ
มันเกิดอะไรขึ้นกันหรอ
ใช่วันนี้ไปหาซื้อทั้งวันเลยค่ะเหมือนเมื่อวานแต่ว่าวันนี้ไปไกลกว่าเดิมแล้วก็ วันนี้ไม่สามารถที่จะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ พี่น้องๆไปด้วยได้เลยนะคะ ทีมงานเขาบอกว่า
เนี่ยฟาง จอห์นบีบีเคแม่กูรูแอบไปเปลี่ยนชื่อมาใช่ไหมฉันรู้
กลิ่นมันเหมือนแบบ
แม่กูรูนางงามเธอไปเปลี่ยนชื่อมาเป็นจอห์นบีบีเค
โป๊ะหรอ
โป๊ะเธอโป๊ะ
ไป
ช่างมา
แต่ก็ใช่อยากจะมาอยู่คนเดียว
อยากจะมาอยากจะหยาง
รู้ทันที เห็นไหมล่ะ
ปวดแขนปวดขา
บูดบูดบูด มันปวดที่ใจ ที่บอกช้ำปวดกับคนใจดำ
ใหญ่
ตรงนี้เจอตรงนี้เจอตรงนี้นู่นนี่นะเจอตรงนี้เจอที่ใจ เจอตรงนี้เจอพี่เล่
เพราะว่าเราไม่ยอมจำนนฟ้าดิน ไม่ให้กำลังใจไม่แบบ แม่ก็ให้กำลังใจอยู่ข้างหน้า เพราะว่าเราเป็น ภรรยาบอล
ไว้แม่ เหมือนข้าศึกจะบุกละ
ไปเลยจับมือกันไป
เหมือนข้าศึกจะบุกละจริงๆไม่ไฟเบอร์ฉ่ำเลยเมื่อคืนอะ
คือจะบอกว่า
จะไปก่อนไหมล่ะ
จะเริ่มแล้ว ใกล้ถึงเวลา
ไฟเบอร์เริ่มบุกละ
จะไปก่อนไหมล่ะลิง
ยังไงก็อยากจะไปก่อนละหนึ่งแต่ว่าโทรศัพท์ อ่ะแม่อยาก อ่ะฝากไลฟ์ไปก่อน
พูด
แม่พูดไปเลยแม่โฆษณาตัวเองไปเลย
สวัสดีค่ะโสดค่ะ
อ่ะไปต่อนะรีบไว้ก่อนแป๊บนึง
อารินพูด
ไลฟ์ของ
พูดรอ
นี่ไงมาวางมากับมี
สวัสดีจ้า
ทวินทาวเวอร์นะคะ
ทวินทาวเวอร์นะ ตอนนี้นะ แต่งหน้าสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีขึ้นไหมน้องยัง แต่ว่าเดี๋ยวหนูไปโรง
ยังไม่ได้แต่งเลยนะคะ
ข้างลี
ลีนแต่งใครอ่ะ
มีสระอีด้วย
รอดูอะดิ
ด้วยใช่
พี่ลีนมาอีกแล้ว ลูกเมื่อวานเจอมาแม่
ใจมาเลย
วันนี้แต่งน้องแจนนะคะทุกคน